สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู ป่าช้า ที่ฝังศพของคนเยอรมนีนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมนะคะ ว่าสถานที่ฝังศพของเขา กับบ้านเรามันแตกต่างกัน คือบ้านของเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ หลุมใครหลุมมัน เห็นไหมคะ สวยงาม สามารถที่จะเอาเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เข้ามาถ่ายรูปได้เลย ของบ้านเขากับบ้านเราจะไม่เหมือนกันนะคะ ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สะอาดหูสะอาดตา เพราะว่าหลังจากที่เขาเอาศพมาฝังแล้ว แต่ละวันแต่ละอาทิตย์ก็จะมีลูกหลาน เอาดอกไม้มาปลูก บางคนก็เอามาใส่แจกัน แล้วก็จะมา ทำความสะอาดหลุมศพให้ และในสถานที่ที่เขาเรียกว่าเป็นป่า ก็จะสะอาดไปด้วย ต้นไม้ เห็นไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราพาเดินชมนะคะ ท่านที่ ไม่เคยเห็น สถานที่ฝังศพ ของคนยุโรป คือยุโรปก็จะเป็นประมาณนี้ทุก เอ่อ ทุกประเทศเลยเท่าที่ ยายได้ไปสัมผัสมา ก็จะสไตล์เดียวกันหมดเลย เวลาตายแล้วเขาก็จะเอาใส่ คือจะเอากระดูกฝังไว้ในหลุม คนไหนที่มีตังเยอะ ก็จะฝังทั้งตัวเลย ก็จะทำเป็นหลุมแบบ ฝังทั้งตัวเลย อยู่ในนี้ แต่ว่าถ้าเกิดมีการฝังทั้งตัวเนี่ยมันจะเสีย มันจะเสียค่าขุด แล้วก็จะเสียค่าที่อยู่ในหลุมเนี่ยเป็นรายปี แต่ละศพเนี่ยเขาจะมีกำหนดให้สามสิบปี แล้วเขาก็จะ เอาออก ส่วนคนไหนที่ไม่มีเงินก็จะเผา แล้วก็จะเอาแต่กระดูก เอามาลงหลุมก็จะทำให้หลุมมัน คือ คือที่มันแพงก็คือว่าถ้าเกิดฝังทั้งตัวเนี่ยเขาจะใช้รถ มาจก มาขุด แล้วก็เอาโลงฝังไปในนั้นเลย แล้วมันก็จะเสียทั้งค่าขุด แล้วก็ ค่าดูแลจนกว่าจะครบสามสิบปี ส่วนคนที่ไม่มีเงินก็จะเผา แล้วก็เอากระดูกใส่โกศ แล้วก็มาเจาะเป็นรูลงไป แล้วก็เอามาฝัง เห็นไหมคะ จะเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ คนของคนทางยุโรปเนี่ยเขาเขาดีอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่พี่น้องเขาตายหรือว่าลูกหลานเขาตาย ญาติเขาตายเนี่ยเขาจะมาดูแลหลุมศพกัน เขาก็จะมาทำความสะอาด ในป่าช้าของเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ วันดีคืนดียายไม่มีที่ไปเที่ยวยายก็จะมาหาถ่ายรูปเนี่ย เพราะว่ามันสวย ไม่ว่าจะเป็นต้นหมากรากไม้เขาก็จะอนุรักษ์ของเขาเอาไว้ เห็นไหมคะ สวยมาก ไป เดี๋ยวเราตามไป ว่าจะเป็นยังไง จริงๆแล้วมันใหญ่โตมากเลย แต่เราก็ วันนี้ก็ให้ดูแค่นี้นะคะ นี่ค่ะหลุมศพค่ะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือหลุมศพ หลุมศพของคนที่มีสตังค์ เพราะว่าเขาจะฝังทั้ง ทั้งโลงเลย ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม เขาก็จะเอาดอกไม้มาปลูกหลุมใครหลุมมัน ลูกๆหลานๆของเขาก็ จะเอาดอกไม้มาใส่แจกันตั้งเอาไว้ให้ บางคนก็จะมาปลูกแบบถาวรเลย เห็นไหมดูสถานที่ป่าป่าช้าของเขานะคะ จะมีต้นหมากรากไม้แบบสวยงาม ก็จะทำความสะอาด คือมันจะไม่น่ากลัวเหมือนเหมือนบ้านเราอ่ะ บ้านเรานี่ถ้าป่าช้าก็ป่าช้าจริงๆเลย ก็ถ้าจะเปรียบเทียบกันกับบ้านเราก็คงจะเป็นแบบของคนจีนหรือเปล่า ไอ้ที่เขามีการไปล้างป่าช้าซึ่งเขาเรียกอะไร ยายก็ไม่ ไม่รู้อะค่ะเนี่ย เป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเรื่อยๆนะคะ จะเจอบางหลุมที่ลูกๆหลานๆเขาก็จะเอาดอกไม้ อย่าง อย่างสมมติว่าญาติเขา ตอนญาติเขามีชีวิตอยู่เขาชอบดอกไม้สีเหลือง พอเขาตายไปแล้วลูกหลานเขาก็จะเอาดอกไม้สีเหลือง มาปลูกให้ เห็นไหมคะ สวย เห็นไหม สวย เห็นไหมคะ ป่าช้าของเขาที่ฝังศพของเขาเห็นไหม สวยงามมาก วันไหนแดดดีๆ ยายไม่ไม่รู้จะไปไหน ยายก็พากันมาเดินในที่ พูดกันง่ายๆก็คือในป่าช้าของเขานี่แหละ เพราะว่ามันก็มีต้นหมากรากไม้สวยๆงามๆ ให้เราดู ให้เราเข้ามาถ่ายรูป ก็จะมี นี่เขาก็จะมีตามทางเดินไปทุกซอกทุกซอย เพื่อที่จะให้เราไป เห็นไหมคะ หลุมศพ นี่แหละค่ะ คือป่าช้าของคนเยอรมนี เห็นไหมคะ ต้นไม้ ต้นไม้บ้านเขา ใหญ่โตมาก เขาก็จะดูแลต้นไม้ให้มันร่มรื่น แล้วก็มีที่ฝังศพ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ถ้าเป็นถ้าบ้านเราก็จะมีเจดีย์ แหลมๆเพื่อใส่กระดูกเอาไว้ แต่บ้านเขานี่จะฝังเห็นไหมคะ นี่คือฝัง นะถ้า เห็นไหมคะเขาจะฝัง ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นของ กลุ่มที่พวก มีสตังก็จะฝังทั้ง ทั้งตัวเลย คนไหนที่ไม่มีเงินที่จะจ้างเขาขุด ขุดดิน แล้วก็ค่า อยู่อีกสามสิบปีก็ต้องจ่ายเขา สำหรับคนที่ไม่มีเงินก็จะเผาไปเลย ก็เอาแต่กระดูกมา ฝังเอาไว้ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ อ๋อ มีนกด้วยเห็นไหม สถานที่ของเขามันลุ่มลื่น นี่คือที่ฝังศพ ตรงนี้ก็คือที่ฝังศพนะคะ นี่นะคะ จะให้ดูนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็น ของพวก ผู้ลากมากดี เขาก็จะใหญ่ เขาก็จะทำโซ่ของเขาเอาไว้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือสถานที่ฝังศพของเขาค่ะ ป่าช้าจริงๆแล้วมันจริงๆแล้วมันใหญ่โตนะคะ แต่ว่าเราเราถ่ายมาแค่นี้เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะเดินไปทุกซอกทุกซอยได้ให้เห็นริมๆค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือป่าช้าของเขา รวมๆแล้วก็ จะไม่เป็นร้อยไร่นะหรือเนี่ย ทั้งเก่าทั้งใหม่ ถ้าถ้าหลุมศพเป็นในสภาพแบบนี้ก็คือจะเก่านะคะ จะเป็นแบบหลุมเก่าๆนั่นนะคะจะเป็นเก่า เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยจะเป็น ก็คือจะเป็นพวกหลุมศพที่เก่าๆแล้ว แบบนี้ก็จะเป็นใหม่ๆใช่ไหม ค่ะไงก็ คลิปนี้ก็ขอ กราบสวัสดี เพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ